มาถึงบ้านก็รีบเข้าไปหาเพื่อนๆเลย ทานข้าวกล่องอิ่มไปแล้ว ก็นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆบ้านนะจ๊ะ มีน้องเป็ดว่ายน้ำอยู่เห็นไหม บรรยากาศรอบๆบ้าน <laughs> บรรยากาศรอบๆบ้าน มีน้องเป็ดว่ายน้ำอยู่ เห็นน้องเป็ดไหมเอ่ย กลางปีกอย่าเลยดีใจ ดีใจกลับมาแล้วแหละจ้า น้องเป็ดถาม กลับมาแล้วแหละจ้า บรรยากาศรอบๆบ้านนะคะ จะมีอะไรอีก เพลงประกอบนี่ก็เพิ่งค้นหาเจอเนาะ เนื้อเพลงก็ตลกตลกดีนะคะ น้องเป็ดก็ดีใจเลย เอาสักสองนาทีสามนาที หรือว่าห้านาทีดี ก็น้องเป็ดเล่นน้ำอยู่ มีเป็ดอีกตัวหนึ่งมาด้วย ว้าว อุ้ยไม่ใช่น้องหงสิ <laughs> น้องหงวันนี้ก็ไปประชุมมาตอนเช้านะ อย่างที่บอกไปธุระ ก็คือไปประชุมมานะจ๊ะ อ่าน้องเป็ดออกมาแดนซิ่งกันหน่อย <laughs> น่ารักเชียว อ้าว เสียงดนตรีหายไปแล้ว ดีใจกันใหญ่แล้วหญิงว่ากลับมาแล้ว กลับมาแล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยวหาบัวก่อน มีบัวอยู่แถวนี้ไหม มีบัวแถวนี้ไหมเอ่ย เด็กๆเล่นกันแถวนี้
Play my favorite song, the one where the bass goes boom, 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 ba-dum. I got my eye on the dance floor, eye on the door. Eye on the dance floor, eye on the door. Eye on the dance floor, eye on the door. Eye on the dance floor, eye on the door. Hey, a D J, you like the way I sway, and I got to, I gotta get it, get it my way. I'm gonna stay, I'm gonna, I'm gonna bump it till it breaks. I got the movement and the attitude. I got something you could do. You could put my record on, you could play my favorite song, the one The bass goes boom, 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 ba-dum. I got my eye on the dance floor, eye on the door, eye on the dance floor, eye on the door, eye on the dance floor, eye on the door, eye on the dance floor, eye on the door.
เสียงเด็กๆเล่นกันดังมาก ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปแล้ว แอบดูน้องเป็ดกันดีกว่า ดูน้องเป็ดกันดีกว่า <laughs> เราจะเอาบ้านหลังนี้ออกไปนะ อาร์ตก็คือศิลปะนะคะเพื่อนๆ ศิลปะที่หาได้ได้แล้วได้รอบๆตัวเรา หาได้รอบๆตัวเรานะจ๊ะ เราจะจินตนาการยังไงก็ได้ให้สุขภาพ สุขภาพของเรามีความสุนทรี จะจินตนาการยังไงก็ได้นะจ๊ะ อีกตัวรออยู่นู่น <laughs> แอบส่องน้องเป็ดเล่นกัน ฮ่า จินตนาการอะไรก็ได้ที่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ ความสุขคนเราหาได้รอบๆตัวเรานะจ๊ะ กลับมาถึงบ้านแล้วก็พักผ่อนกับการจินตนาการอย่างที่เห็นนี่เลย เย่ สุขกายสุขใจกันทุกคนนะจ๊ะ เพื่อนๆค่ะ <laughs> ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ เดี๋ยวหาอะไรบ้าง ที่ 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 ที่อยู่ในรอบๆตัวเรา หาบัวก่อน มีบัวออกมา นี่ มีบัวแล้ว มีเป็ดก็ต้องมีบัวไง พอมีเป็ดมีบัวแล้วก็มีอะไรอีก มีปลาป่ะ ปลามีไหม ไหนดูดิ มีปลาป่ะ มีบัวแล้วก็มีปลาหรือเปล่า มีปลาไหม ปออาปลา ปอปลา ลอลิงสระอา อ่านว่าปลา ปลามาวิ่งแถวนี้ไหม โอ้โห โอ้เย่ ปลาเยอะแยะเลย โอ้ ปลาออกมาไม่ได้ จะต้องเอาพี่เป็ดออกไปหนึ่งตัวก่อน เดี๋ยวเรารีมูฟพี่ พี่หงออกไปหนึ่งก่อน เอาพี่หงออกไปแล้วก็เอาปลามา น้องปลา โอ้โห ปลาเต็มเลย ว้าว ว้าว ปลาเต็มเลยจ้า โอ้ lovely All fish coming <laughs> หงดีใจใหญ่เลย Yes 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 All fish coming All fish coming <laughs> นี่แหละคือความสุขที่หาได้รอบๆตัวเรา เราจะจินตนาการตัวเราให้เป็นอะไรก็ได้ อย่างที่เราอยากเป็นนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็น entertainment เพิ่มแสงสีกับเพื่อนๆ มีปลาอะไรบ้าง มีปลาอะไรออกมาอีก ปลาปอปลาปอปลาตากลม น่าจะมี ปลาหลายตัวเลยอะ อันนี้น่าจะเก็บไม่ได้นะ อันนี้น่าจะเก็บได้หนึ่งสอง อ้อ หรือว่าได้หนึ่งสองสาม ไม่น่าจะได้นะ โอเค ไม่น่าจะได้